เอาจานใส่ก่อนนะมีจาน
เอางี้เดี๋ยวก่อนนะ
แต่มันแข็งแล้ว
เอางี้ไหม
เรียนเลย
ไปซ่อนรองเท้ากันในห้องน้ำก่อนไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวไอ้ของ
ก็เปิดตู้เย็นก่อนสิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะโทรพี่บอลขึ้นมาเลย
ก็
อ๋อ
จะซ่อนของ
อ่ะซ่อนของ
ไปไหนตู้ต้อง
เอ้ยยังไม่ได้ปักเทียนเลย
อ้าวเออปักให้เรียบร้อยอ่ะวาง
ไอ้เจอมึงไม่เห็นหน้าเจอใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวนะ
ไม่ดีมั้ยมีผ้าขนหนูอีกไหมอ่ะ
คนไฮโซก็ต้องใช้เครื่องไฮโซใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
เอานี่
ตัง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 
เอะอะเอะอะก็ห้องนี้
ไม่ใช่วางในนี้เลยแต่วางได้ไหมอ่ะ
อ้าวก็ปักมานะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14เนี่ย
อีหนูนี่ไม่มีศิลปะเลยเอาสีม่วงไปใกล้กันได้ยังไง
ไม่ได้มองเอาสีฟ้าไปใกล้กันได้ไง เอาสีเหลืองไปใกล้กันได้ยังไง
ม่วงต้องอยู่แถวๆนี้
เฮ้ยมันเข้าแถวกันเหรอคะเทียนอ่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เรียงหน้ากระดานเลยนะ
นี่อะไรอ่ะสี
เท่าไหร่แล้วเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16
17ไม่มีที่ปักเอา
18 19
เพลง Happy Birthday
โอเคพอละ19อัน
แล้วจริงๆแล้วอายุเท่าไหร่
คน
จะเอาเพลงอะไรเป็น
จริงๆแล้วอายุ29
ต่าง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 
จะฝากถามไม่มีอะไรจะถามช่วยลงมาดูให้หน่อย
ไม่
เออขอดูแบล็คเบอร์รี่หน่อย
ใช้ไปแล้ว
บอกไว้แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าตอนเขาลงมาแล้วจะให้อย่างไร
ก็ต้อง
หัวเราะบอกแล้วให้หัวเราะก่อน
ไม่ก็บอกไงหาเพลงสักเพลงมึงเปิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเปิดไอ้วิดีโอนี้ให้เขาดู
ดูความฉลาดใช่ไหม
นูนมากเลยโอ้โหโคตรนูนเอาแบบพองๆอ่ะ
เมียดูเมียดู
เออเนี่ยอาจจะดี
เออพองเหมือนกัน พองอยู่พองอยู่ดูการซ่อนของพวกมันสองคน จะเป็นไหมเนี่ย
ร้อนนะ
ว่าร้อน
ผ่านไป15 นาทียังไม่ลง ผ่านไป15 นาทียังไม่ลงมา แล้วพี่บอลกำลังช่วยตัวเองอยู่ เลยบอกเดี๋ยวพี่ลงไป เครียด
สวัสดีเครียดขอช่วยตัวเองก่อน15 นาที
ช่วงนี้เครียด
2.2.2.2
เนี่ย ไม่แล้วปรากฏเว้ยปรากฏพอเข้ามาปุ๊บเสียงแช่แช่อย่างนั้น อุ้ยร้อน
มาถึงพี่ป๊อกขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง พี่บอลมาถึง
เออไม่พูดถึงผมบอกผมอยู่ดีผมบอกเอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงก็ได้นะผมก็เปิดเอง
เออก็ได้
เนี่ยเจ้าพ่อแผนการจริงครับ
แล้วเกิดเขาไม่เข้าอ่ะ
เขาเนี่ยเข้า
ว่ากันอยู่ในห้องน้ำนะครับ
พี่บอลจุดสิพี่บอล พี่บอลจุด
Birthday to you.
Happy birthday to you.
ดูสภาพนะฮะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาใหม่เดี๋ยวจุดใหม่เดี๋ยวจุดใหม่
จุดไว้จุดไว้พัดลมเป่า
โอ้โห
นี่อัดวิดีโอเนี่ย
นิดนึงฮะนิดนึงวิดีโอพี่จัดไป
โอ้โห
ข้างในข้างใน
เหมือนมีกองไฟอยู่ข้างหน้าไงไม่รู้
นี่เจนุชเมื่อกี้บีบีบอกจะนอนแล้วเหรอ
นะหลอกได้หลอกได้เว้ย
เอาใหม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้ได้บ้าน
อย่างแรกเลยเว้ย
สมปรารถนานะคะ
ได้แต่งงาน
โอเค
ทีเดียวพี่
โอ้โห
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก
ขอให้มีความสุขมากนะคะ
ขอให้ได้บ้านสมใจนะเพ่
ให้ได้แต่งงานด้วยนะครับ
หมดเลย
มีโลนะคะ
ครับ จบภารกิจครับพี่น้อง
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
สบายไหมคะ sorry Sorry
ถ่าย VDO ครับเก็บไว้ครับถ่ายไว้ครับ
อันไหนฮะ
รู้สึกไงครับเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เซอร์ไพรส์มากเลย
ฮะ
งงอ่ะคิดไม่ถึงจริงๆไม่คิดเลย
เลยพวกเราเลย
พวกเราเนียนมาก
เอาจ่ายค่าเค้กกูมาด้วยทุกคนนี้ก็มีอันนี้มา เอาประธานต้อง
จะพอแผนการฮะ
ครับ
ขอเชิญค่ะ
ตัดตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่
เอาเทียนออกก่อนไหมคะเอาเทียนออกก่อนไหม
ตัดแนวนั้นแหละ
เดี๋ยวนะ เอา
ตัดข้างล่างกันเถอะพวกเรา
นี่ฮะ
เฮ้ย
ได้มากกว่าเดิม
นะ อันนั้นเขาเรียกว่าตัดแบบ MV ครับ
อ๋อ
MV มันชอบสอนตัดงี้ครับ
ทำไมอ่ะ
ตัดยังไงให้ได้เค้กแบบ8ชิ้นภายในแบบ3ที ตัดแนวขวาง เขาเรียกการตัดแบบ MV ครับเราทุกคนมันก็พูดเหมือนกันครับ
ทำยังไงให้เอาเทียนออกเร็วครับ
ช่วยกันครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
<laughs>
กำลังจะอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่เลยอ่ะ อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นแบตเตอรี่อ่ะ